ครับสวัสดีนะครับก็ วันนี้จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คนะครับของ deco susu นะครับ อันนี้เป็นโช้คที่ผมเคลมมา แล้วครั้งหนึ่งนะครับคือ อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วแต่จริงๆก็ มันก็แตกตั้งแต่เมื่อสัก สามสี่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ นะครับก็ เคลมมาก็แตกเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ทน แต่ว่าตัวใหม่ที่ผมซื้อมามันก็ก็ยี่ห้ออยู่เนี้ยตัวนี้ครับโชเฟอร์เนี่ยครับ แต่คนละรุ่นนะ โชเฟอร์เหมือนกันเดี๋ยวจะดูว่ามันทนไหม นะครับ โอเคก็ขนาดไซส์ก็สามร้อยยี่สิบมิลนะครับ ดูแล้วก็ ใกล้ๆกันนะครับ โอเค อันดับแรกเราก็เวลาจะเปลี่ยนเนาะก็ถอดตรงนี้ครับ บางนี่ออก แค่นั้นนะครับ อย่างนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ถอดโช้คเปลี่ยนได้เลย โอเคเดี๋ยว ขอถอดไอ้ตัวนี้ก่อนครับ โอเคครับก็เอาออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ การกั้นนะครับแล้วก็ตัวปิด นี่เราก็ใช้ บล็อกเบอร์สิบสี่ นะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ก็ หมุนออกนะครับ แค่นี้ก็เปลี่ยนโช้คได้ละเดี๋ยว เราเปลี่ยนเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมา ดูว่า มันจะดี เหมือนเดิมไหมนะครับ ครับสำหรับคนที่มีปัญหาเวลาใส่โช้คนะครับ ถ้าด้านไหนเนี่ยที่รูโช้ค ที่จะใส่น็อตเนี่ยนะครับ มันไม่ตรงนะครับแล้วเรา คือเราไม่ได้ไม่ได้ล็อกไว้หรือว่าล็อกไว้แล้วเอาออกแล้ว มันเหลื่อมนะครับทำไงก็ได้เลย นะครับวิธีการช่วยก็คือต้องใช้แม่แรงนี่ครับ นะแม่แรงยกรถเนี่ย ช่วยดันขึ้นนะครับดันดันตัวคานเนี่ย ขึ้นนะครับ พอดันขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ ลอยขึ้นมาแล้วก็ ทำให้รูเนี่ยมันค่อยๆตรงเองนะครับก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆครับ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ เดี๋ยวไปเอาอะไรตอกนะครับเมื่อกี้ผมลองตอกอันนี้เป็นรอยเลย เอาอันนี้ครับไขควงเนี่ย นะครับใส่เข้าไปในรู แล้วก็ดัด ดันครับ ตัดซ้ายตัดขวานะครับ นิดหนึ่งค่อยปรับแล้วก็ยกขึ้นเรื่อยๆเอาแม่แรงค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่ารูมันจะตรงนะครับยกเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ นะครับ คอยกด นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาให้มันตรง เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ นะครับก็ยกขึ้นก็ถามว่ายกประมาณไหน ถ้าสำหรับของผมเนี่ย ตัวขาตั้งนี่ลอยขึ้นมาเลย นะครับ ก็ถึงจะตรง นะรูก็จะตรงปกตินะครับแล้วก็ใส่น็อตได้ละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เผื่อมีปัญหานะครับ ว่าเออ ทำยังไงก็ไม่สามารถใส่น็อตได้เพราะรูมันจะเหลื่อมเยอะ นะครับ ก็ต้องใช้แม่แรงช่วยโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลา ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปลองดูว่า โช้คคู่นี้ จะมี ความนิ่มนวลขนาดไหน แล้วก็ การทรงตัวเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ได้เอาไปลองมาแล้ว ในความรู้สึกนะผมว่าตัวนี้มีความนุ่มนวล ดีกว่า ที่ติดรถมาถึงจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ถึงจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่คิดว่าน่าจะคนละรุ่นนะฮะ ความนุ่มนวลดีมากนะครับ เกาะถนนดี คือได้ feel เหมือนขับรถน้ำมัน พวกตระกูลแกรนฟิลาโนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมเคยขับนะ ความรู้สึกเดียวกันเลยนะครับ ก็พอใจมากครับกับราคานี้ อันนี้ผมซื้อมาอยู่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ สั่งใน Shopee มา สำหรับใครที่ อยากจะลองก็คิดว่าคุ้มราคาครับ ผมจะเป็นรุ่น deco susu นะครับ ความยาว สามร้อยยี่สิบ มิล นะครับ โอเคครับ ก็มีของดีก็มาบอกมาแบ่งกัน แต่ความทนทานยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวต้องขอ ใช้งานไปสักระยะนึงก่อนนะครับ โอเค น่าจะเท่านี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ